สวัสดีครับผมมาพบกันในคลิปแนวทางหวยมาเลนะครับประจำวันพุธที่ 17 พฤษภาคมนะครับ ก็สำหรับมาเลใครชอบเล่นลองรับชมรับฟังและตัดสินใจดูนะครับ สำหรับเด่นหลังจากเดินมา 2-3 รอบรอบที่แล้วไม่มาครับ 2 3 5 5 3 2 หายไปเลยครับหลังจากเดินมายาวนะ แล้วผมขอรันแป๊บนะครับ 5 เดินมากี่รอบเนี่ย5 2 2 5 เดินมาอย่างน้อย 10 รอบ 10 กว่ารอบ รอบที่แล้วไปหมดเลยนะครับ ก็เริ่มนับหนึ่งใหม่ครับสำหรับใครชอบเล่นมาเลลองรับชมรับฟังครับ วันนี้เด่นสุดที่จับได้ชอบ 5 กับ 6 6 กับ 5 เด่นสุด 6 วิ่งบนรุ่นล่าง 6 ครับ เด่นสุด 6 นะครับ เด่นสุด 6 รอง 5 ครับ ชอบ 6 เล่น 6 ชอบ 5 เล่น 5 ครับ ขอให้มาทั้ง 6 ทั้ง 5 นะครับ 2 6 4 6 5 6 ครับ 2 6 4 6 5 6 3 8 4 8 5 8 ครับ มัด 5 เข้าไปครับผม 5 2 6 5 4 6 5 5 6 5 6 6 5 3 8 5 4 8 5 5 8 5 8 8 ครับสำหรับหวยมาเลรอบที่แล้ว 9669 มาครับ ใครชอบเล่นเบิ้ลตองหามลองจัดดูนะครับ ถ้าไม่ชอบชุดที่ผมวางนะลองเล่นเบิ้ลครับ ทุกครั้งที่เล่นเบิ้ลควรจะติดตองไว้ด้วยนะครับสำหรับมาเล 18:35 น.โดยประมาณรู้ผลนะครับ